ถ้าป้าไม่เห็นแก่ตัวไม่อคติกับเขา ป่านนี้ชาติก็ยังคงจะมีชีวิตอยู่ ป้าผิดเองอะ
ชาติหิวยังเสร็จแล้วนะแต่ว่าถ้ามาช้าอืดไม่รู้ด้วยนะ
อะไรกันเนี่ย กินแต่บะหมี่สำเร็จรูปไม่เบื่อมั้งหรือไง
นานๆกินทีก็อร่อยนะคะคุณแม่
จะมาเป็นสะใภ้เขางานบ้านงานเรือนทำไม่เป็นสักอย่างแล้วอย่างนี้จะไปอยู่กันได้ยังไง
แม่บ้านแม่ศรีเรือนสมัยนี้เนี่ยหายากนะแม่ แต่คนที่เข้าใจเราจริงๆเนี่ยหายากกว่านะครับ
คุณรินเธอ เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจตัวเองสูงมากนะครับ ก็คงจะเป็นธรรมดาที่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบ
ถ้าป้าไม่อคติกับเขาเขาก็คงไม่ต่อต้านป้า แต่มาวันนี้ ป้าก็รู้แล้วแหละ ว่ารินน่ะเขารักชาติมากนะ